สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับรายวิชานี้นะคะ รหัสวิชาสอเสือ 23102 นะคะ นักเรียนกับคุณครูจะเจอกันสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ตลอดภาคเรียนเราจะเรียนทั้งหมด 20 ชั่วโมง หน่วยกิตคิดเป็น 0.5 หน่วยกิตค่ะ การแบ่งคะแนนคุณครูจะแบ่งเป็น 70 30 70 คืออะไร 70 คือการเก็บคะแนนระหว่างเรียนตลอดทั้งภาคเรียนนะคะ การเก็บคะแนนระหว่างเรียนมาจากไหนบ้าง การทำแบบทดสอบก่อนเรียน การทำแบบทดสอบหลังเรียน การทำแบบฝึกหัดลงในสมุด การทำชิ้นงาน การทำใบงาน หรืองานอื่น ๆ ที่คุณครูมอบหมายให้น้องในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะ ทั้งหมดนี้คุณครูจะเก็บรวมทั้งหมด 50 คะแนน อีก 20 คะแนนจะเป็นการสอบ โดยใช้ข้อสอบกลางภาคนะคะ ซึ่งข้อสอบก็จะมีทั้งแบบปรนัยและอัตนัยนะคะ อีก 30 คะแนนก็จะเป็นการเก็บคะแนนช่วงของปลายภาคเรียน ก็จะเป็นการทำข้อสอบ ข้อสอบก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือข้อสอบที่เป็นข้อสอบอัตนัย แล้วก็ข้อสอบแบบปรนัย ซึ่งในส่วนของข้อสอบคุณครูจะเก็บคะแนนแค่ 20 คะแนน อีก 10 คะแนนหายไปไหน ในภาคเรียนที่ 1 วิชาประวัติศาสตร์ เราจะเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และเราจะทำโครงงานประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นอีก 10 คะแนนของคะแนนปลายภาค คุณครูจะนำมาให้เป็นคะแนนของโครงงานของน้องนะคะ ซึ่งในภาคเรียนนี้เราจะได้ลงพื้นที่ในการที่จะไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในพื้นที่ตำบลท่าทองใหม่ หรือดินแดนบ้านดอนก็ได้ แล้วแต่นักเรียนสะดวกนะคะ ส่วนรูปแบบการเรียนรู้ เราจะใช้การเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning เป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างนักเรียนและคุณครู น้องจะได้แสดงออกถึงศักยภาพของน้องเอง ในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ต่อไปหน่วยการเรียนรู้นะคะ รายวิชานี้เราแบ่งออกเป็น 3 หน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่ 1 วิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ต่อไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หลังจากน้องเรียนประวัติศาสตร์สุโขทัยมาในระดับชั้นม.1 น้องเรียนประวัติศาสตร์อยุธยาและธนบุรีมา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 พอน้องขึ้นมาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 น้องก็ต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลปัจจุบันนะคะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ที่คุณครูได้เกริ่นไปแล้ว ก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น การลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูล เชิงประวัติศาสตร์ในพื้นที่ตำบลของเรา ในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ มาศึกษาถึงรากเหง้า ความเป็นมาของแหล่งที่พวกเราอาศัยอยู่ ชุมชนอิสลามเกิดขึ้นได้อย่างไร ในพื้นที่ท่าทองใหม่ แล้วแหล่งเรียนรู้ทางโบราณวัตถุ โบราณคดี ในพื้นที่ตำบลท่าทองใหม่ หรืออำเภอกาญจนดิษฐ์มีอยู่ที่ไหนบ้าง วัดถ้ำคูหาคืออะไร วัดเขาพะนิ่มคืออะไร เราจะได้เรียนรู้กันในหน่วยที่ 3 และจะได้ลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลและทำโครงงานนะคะ สำหรับสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมพร้อมในการเรียนรายวิชานี้ 1. นักเรียนต้องมีหนังสือเรียนค่ะ หนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ 1 เล่มนะคะ น้องต้องนำมาทุกครั้งที่เข้าเรียน อย่างที่ 2 น้องต้องมีสมุดปกอ่อน 1 เล่มนะคะ แล้วก็แฟ้มสะสมผลงาน คุณครูอนุญาตให้น้องใช้แฟ้มเดียวกับในรายวิชาสังคมศึกษาได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ คุณครูขอให้ทุกคนโชคดี สนุกและมีความสุขกับการเรียน ได้เกรด 4 กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ